สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนุ่นทอดปลานะคะ ทอดปลานิลค่ะ ชิดอยากกินเอ่อยำปลานิลนะคะ ใส่มะม่วงค่ะ ชิดอยากเปรี้ยวๆค่ะ ไม่ค่อยสบาย ก็เลยชิดอยากเปรี้ยวๆนะคะ ก็เลยว่าจะยำเอ่อปลานิลทอดใส่มะม่วงนะคะ มะนาวไม่ใส่ค่ะ ใส่มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวแล้วค่ะ ยายนุ่นก็จะมายำนะคะ ทอดปลาให้มันเหลืองก่อนค่ะ ให้มันเหลืองๆค่ะ สุกสุกแล้วค่ะ สุกแล้วขึ้นจากน้ำมันค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ยายนุ่นก็มาแกะเนื้อค่ะ แกะเนื้อเสร็จแล้วค่ะ มีมะม่วงนะคะ ก็มีปลานิลค่ะ ทอดแกะแล้วค่ะ ธรรมดาเขาแกะแล้วก็จะเอาไปใส่น้ำมันร้อนๆให้มันกรอบๆนะคะ แต่ว่ายายนุ่นชอบแบบนี้ค่ะ กรอบเกินมันก็ เอ่อ มันไม่เข้าน้ำยำนะคะ ถ้ามันกรอบเกินเอาแค่นี้แหละค่ะ เพราะชอบอย่างนี้ค่ะ ชอบใครชอบมันนะคะ มีปลาค่ะ แกะแล้ว แล้วก็มีมะม่วงนะคะ มะม่วงสับแล้ว มะม่วงเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เอ่อ มีตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ด้วยมันจะได้หอมค่ะ มีหอมแดงซอย มีพริกจินดาซอยนะคะ มีน้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่ปรุงรสน้ำตาลอะไรละลายไว้ในถ้วยหมดแล้วนะคะ ในถ้วยเดียวกันนะคะ ยายนุ่นไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะยายนุ่นก็ไม่ชอบเผ็ด นูนี้เขาก็ไม่ทานเผ็ด ก็เลยแค่หั่นพริกจินดาใส่น้อยเดียวค่ะ มันก็ไม่แดงค่ะ เพราะไม่ได้โขลกใส่นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำปลานี้ยายนุ่นผสมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอยู่ในถ้วยเดียวกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำมะนาวไม่ได้ใส่นะคะ มะนาวกลัวมันจะเปรี้ยวเกินค่ะ เพราะว่ายายนุ่นก็ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ใส่พริกหั่นลงไปค่ะ พริกจินดาหั่นนะคะ ใส่แค่นี้ละค่ะ ก็ไม่ค่อยชอบเผ็ดนะคะ ยายนุ่นก็ไม่ทานเผ็ด นุ่นนี้ก็ไม่ทานเผ็ดค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตะไคร้นี่ใส่เผื่อให้มันหอมค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ หั่นค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุก คลุกให้มันเข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันกับน้ำยำนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ พริกก็ไม่ได้ใส่เยอะค่ะ เพราะไม่ชอบเผ็ดค่ะ ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ยายนุ่นก็จะชิมน้ำยำครั้งที่หนึ่งค่ะ <laughs> ชิมครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ไม่นี่เติมน้ำปลาที่ผสมไว้ลงไปอีกค่ะ เทลงไปหมดเลยนะคะ นี่ก็ใส่มะม่วงค่ะ มะม่วงที่สับไว้แล้วอะค่ะ ใส่มะม่วงลงไปค่ะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ชิดอยากกินเปรี้ยวๆค่ะ ไม่ค่อยสบาย ก็ชิดอยากเปรี้ยวๆก็เลยยำใส่มะม่วงเปรี้ยวๆนะคะ มะม่วงเปรี้ยวค่ะ คลุกให้มันเข้ากันกับน้ำยำค่ะ ปลายายนุ่นก็ไม่ได้ทอดให้กรอบนะคะ เอาแค่ ทอดแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปทอดอีกรอบสองนะคะ แกะแล้วอ่ะ เลยเอาอย่างนี้แหละค่ะ มัน มันจะดูดน้ำยำเข้าไป มันจะอร่อย เนื้อปลามันจะอร่อยค่ะ ถ้าแห้งเกินก็มันก็ไม่ชอบชอบใครชอบมันนะคะ ชิมอีกครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ยายนุ่นทำอะไรต้องครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งที่สามค่ะ พอดีเลยค่ะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ พอดีค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ปลาแกะไว้แล้วค่ะ แกะไว้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ชอบเนื้อปลาแบบนี้แหละค่ะ เวลาเราคลุกไปมันก็เข้ากับน้ำยำดีค่ะ เวลาทานไปกับเนื้อปลาก็ไม่จืดอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ คลุกให้มันเข้ากันค่ะ กับมะม่วงกับน้ำยำนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันไม่มีอะไรใส่อีกนะคะ ใส่แค่นี้แหละ หอมอะไรก็ไม่ได้ใส่นะคะ ต้นหอมต้นอะไรก็ไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่แค่หอมแห้ง หอมแดงซอยนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ กับตะไคร้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชิมครั้งที่สามค่ะ ชิมครั้งที่สามแล้วค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ พอดีเลยค่ะ เปรี้ยวๆค่ะ ตักใส่จานแล้วนะคะ เทใส่จานแล้วค่ะ เทใส่จานแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่าน ใครอยากกิน เอ่อ มะม่วงเปรี้ยวๆนะคะ ยำใส่ปลานิลทอดค่ะ มา มาทานกับยายนุ่นหนูนีนะคะ ทานกับยายนุ่นหนูนีค่ะ อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆค่ะ เนื้อปลาหวานๆค่ะ อร่อยค่ะ ปลานิลก็สดๆด้วยนะคะ เอามาทอดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเสร็จแล้วค่ะ ยายนุ่นก็จะชิมแล้วนะคะ ยายนุ่นก็จะชิมนะคะ ทุกท่านมาชิมกับยายนุ่นนะคะ มาทานกับยายนุ่นหนูนีค่ะ ชิดอยากเปรี้ยวค่ะ มันก็ไม่แดงนะคะ เพราะยายนุ่นไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ ไม่ใส่พริกเยอะค่ะ มามาค่ะทุกท่าน มาชิมกับยายนุ่นนะคะ มาทานกับยายนุ่นนะคะ ยำมะม่วงใส่ปลานิลทอดค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ห่อใบชะพูนะคะ ห่อใบชะพู หอม เอ่อ ตะไคร้ หอม หอมแดง ห่อใส่ใบชะพูนะคะ อร่อยมากค่ะ มามาค่ะ มาทานกับยายนุ่นค่ะ อืม ไม่สบายแล้วหายแล้วอยากกินเปรี้ยวๆก็เลยทำอย่างนี้แหละค่ะ ทานกับยายนุ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เอ่อ ที่เป็นห่วงยายนุ่นตอนยายนุ่นไม่สบายนะคะ ตอนนี้ยายนุ่นก็ค่อยยังชั่วแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่หายดีนะคะ ยังไม่หายดีเลยค่ะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายค่ะ มันปวดแข้งปวดขาปวดแขนปวดอะไรไม่รู้ค่ะ มันเดี๋ยวหายเดี๋ยวปวดค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านค่ะ